ค่ะ
ก็มอมเพิ่นก็ว่าอันผมโศกกันกับอันพ่อลงเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็ได้ตีเพิ่นนั่น
ซื้อได้เด้อมื้อเช้าเนี่ยเนาะ
543
ค่ะโอ้ยตรงคักตรงแน่เนาะ
543บอกเพิ่นนั่น
ค่ะ
ก็บอกนางพรนำ
ค่ะ
นางพรอย่าลืมเด้ออันเลขอันมอมฝัน
ค่ะ
จ้ะแม่ก็เลยตีนั่นล่ะ
ค่ะ
ตีก็ตีถือเลขสามตัวค่ะกุบาท
เอ้ยงวดก่อนก็อยู่รถทะเบียนรถแอดมิน Pron พารวยเนาะงวดก่อนแม่ก็มาให้โชคคักนี่
<laughs> จ้า งวดก่อนก็ งวดก่อนก็อยู่รถพร
ค่ะ เออ เอ้ย ค่ะเอาลองเว้าทวนให้ FC แฟนช่องเขาฟังใหม่ดูค่ะมอมเพิ่นฝันว่าจังใดก็แม่คือตีได้สามโตคักแน่
เพิ่นฝันว่าเพิ่นโศกันกับพ่อร่องว่าเลขที่ออก
ค่ะ
เฮ็ดอิหยังก่อนล่ะเพิ่นว่าอัน
พระบวชใหม่เนาะค่ะ
เถียงกัน เถียงกันเลข จ่ายค่าห้องจักบาทเพิ่นว่า
อืม
ผู้พ่อนั่นว่า 530,000เพิ่นว่า
อืม อืม
ผู้พ่อว่า530,000
ค่ะ
ก็ได้โศกันกับมอมนั่นน่ะ
เดวัดป่า
อืม
บ่แม่นเพิ่นสิออกเลขบ่แม่ว่านั่นแม่นเพิ่นบอกเลขบ่แม่ว่าน่ะ
ค่ะ อุ้ยแม่ห้องบอกความคักแน่สามตัวเลยน่ะสามตัวแข็งๆคักเลยมื้อเช้าเนี่ย
แม่ก็เลยว่าซื้อได้เด้อนางพร เลขมอมฝัน
ค่ะ
แม่ก็ตีให้
อุ้ยห้องบอกสามตัว
543บ่
ค่ะ
มันก็ออกอีหลี
ค่ะโอ้ยงวดหน้านี่สิตามไม่ได้แม่เด้อบัดนี้ใกล้มือเลขออกเสียแม่จันมาตีให้อยู่วัดพี่ล่ะ
สามโตเลยเนาะ จ้าจ้า
โอ้ยงวดที่แล้วก็ได้ทั้งสามตัว930
จ้า จ้า
งวดที่แล้วก็มาสี่ใส่รถ Pron พารวยนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะว่า ทะเบียนรถอยู่นี่เด้อลูกนี่เด้อนี่93นี่0นี่หัวเลขเก้านี่เอาใส่น้ำว่าซั่นว่าก็ออก30เนาะแม่เนาะโอ้โห
จ้า หัวเก่ามันเป็นศูนย์แม่บอกนะ
ค่ะ
เอาใส่แน่
ค่ะวันนี้เขาก็จะได้ตามพระใหม่เขาแล้วพี่น้องเอ้ยเลขอยู่ทำไม้จอกเบิดเปเลอค่ะพี่น้องทั้งสามตัวทั้งสองตัวเนาะ
จ้า
เมซี่ก็มาบอก117799ออก11ค่ะ โอ้ให้ว่ารับทรัพย์เต็มๆเลยเนาะค่ะผู้ใดได้เบิ่งคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าซื้อหรือบ่ซื้อเด้อบาทใน FC มันสิขึ้นอยู่กับว่าเพิ่นสิซื้อหรือบ่ซื้อเด้
แม่นจ้า
เลขปล่อยไปถือเต็มๆแล้วค่ะทั้ง11ทั้งสามตัวของแม่จันนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้ว่าได้สองงวดซ้อนแล้วเด้ค่ะพี่น้องค่ะอยู่ทำมาจอกนี่เนาะค่ะงวดนี้แฮงแต่เข่งคักค่ะงวดนี้
จ้า
อ๋อขอบคุณแม่จันหลายๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
นมัสการค่ะมอม
เจริญพรครับ
คือฝันแม่นคักแม่นแน่แท้มอม ฝันว่าจังใดน้อค่ะ
พากันที่ถนนอยู่กับพ่อลง
ค่ะ
ว่าเขามาเก็บค่าของในความฝันน่ะเจ้าของยางมาเอาเงิน
ค่ะ
5,300ไปจ่ายค่าของ
979 นั่นว่าจะเอาตัวละ 50
พอจ่ายแล้วบัดนี้พ่อลุงก็เลยถามมามุมจ่ายจักบาทก็เลยว่า 5,300เพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
เอ้า530,000บ่แม่นบ่ในความฝันนี่
ค่ะ
บัดพ่อตอบไปอีกเที่ยนึงว่า5,300พ่อว่าซั่นผมบ่ตัวดอกก็เลยว่าจังซี่ เพิ่นก็เลยว่า ชี้หน้าหน้าทิ่มบักจกใส่กับกระบะปูนแล้วก็ชี้หน้าห้องขึ้นแห้งๆอะนะ
ค่ะ
อย่ามาตัวพ่อว่าซั่นมันทั้งหมดมัน530,000เพิ่นว่าจังซี่ม่อมก็เลยสะดุ้งตื่นเลย
ค่ะ แต่ว่าแม่จันเพิ่นตีให้ 453เนาะหม่อม
เพิ่นตีให้ แม่นครับผม
โอ้สามโตตรงๆเลยเนาะค่ะ
ครับก็เลยว่าผู้ใดตีเลขเปลี่ยนเอาไปซื้อเบิ้งม่อมก็บอกอยู่ก็บอกแม่จันแม่จันก็เลยตีให้
ค่ะ ตรงเลยเนาะเพิ่นก็ห้องบอกแม่พ่อน้ำนอหม่อม
แม่นมื้อเช้าก็บอกอยู่เด้คือบ่ซื้อเลขม่อมแน่ว่าซั่น
เมื่อเช้า จ้า453ตรงๆเลยเนาะค่ะหม่อม
ครับผม
ค่ะงวดหน้าคันฟันแล้วอย่าลืมบอกทาง พร พารวยน้ำเด้อค่ะหม่อม
ครับ
ค่ะ สาธุค่ะ
ครับเจริญพร
ค่ะ สาธุค่ะแม่
จ้าเจริญพรลูก
โอ้ยเทพวิหกจังได้คือบ่บอกคักบอกแน่แท้ค่ะคุณแม่
จ้าเพิ่นมาห้องบอกนั่นละ
ค่ะ เพิ่นห้องบอก779911แม่นบ่ค่ะแม่
จ้า
นี่เด้อ DNA พี่น้อง ค่ะ
เพิ่นห้องบอก แม่สี่ก็บ่เชื่อหรอก แม่ก็บ่
แม่ซี่ก็ได้มาบอก ออกคลิปให้อยู่เนาะค่ะแม่
บอกสู่ฟัง บอกสู่อะไร FC ฟัง
ค่ะ
แบ่งปัน FC เพราะว่าแม่ซี่บ่ซื้อเลข
ค่ะ ถือคักถือแม่นี่เนาะแม่ อันยุธรรมมาจอกเฮานี่ละเนาะค่ะ
จ้า จ้า
เทิงของมอม มอมฝันเนาะแล้วก็เทิงของเมซี่เนาะค่ะ
จ้า เด็กที่หกเพิ่นก็สิมาบอกอีกอยู่หรอกเพิ่นบอกไปเรื่อยๆนะ
เพิ่นมาบอกทุกงวดอยู่เนาะค่ะ คุณแม่ค่ะ
จ้า
ขันเทพวิหกมาบอกอีกก็อย่าลืมบอกทางช่องน้ำเนเด้อค่ะคุณแม่ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ให้ไปเรื่อยๆเพิ่นให้เฮ็ดได้เฮ็ดได้สร้างเพิ่นให้เฮ็ดให้สร้าง
อืมค่ะแม่
เพิ่นอยากให้เฮ็ดให้สร้าง
เพิ่นก็สิบอกเฮาไปเรื่อยๆนี่แหล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า เพิ่นก็สิบอกไปเรื่อยๆหั่นล่ะ
ค่ะ
ให้ปูใหญ่อยู่
กำลังทำความสะอาดเนาะค่ะ คุณแม่
จ้า
ทำความสะอาดตะเกียง
แต่ว่าน้ำมันพืชเบิดได้ลูก
อ๋อเดี๋ยวสิได้ซื้อเขามาค่ะคุณแม่
เพราะตัวละข้างนั้นยังอยู่
อืม
นี่เฮ็ดแบบนี้
สิเขาพรรษาแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าหาไฟให้ใส่ให้ปูใหญ่
หาแสงสว่างนำทางให้ปูเนาะค่ะคุณแม่
อีบมาเบิ่งดูเอาที่เทไฟให้มันแล้ว
ค่ะจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณแม่ซี่หลาย ๆ เด้อค่ะสำหรับ แนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ
เจริญพรลูกเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะ
จ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายทุกๆท่านเนาะค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้จนจบคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ขามโฆษณาแอดก็ขอให้พี่น้องปองปายทุกๆท่านเนาะค่ะเกิดมาชาติใดตราบใดที่ยังบ่ถึงพระนิพพาน ขออย่าให้พี่น้องได้พบคนอย่าได้พบได้พ้อคนพาลสันดานหยาบ ให้ได้พบได้พ้อแต่นักปราชญ์ชาติบัณฑิตเนาะพี่น้องเนาะธรรมอันใดที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายได้รู้แล้วเห็นแล้ว ขอให้เฮาทั้งหลาย ได้หูได้เห็นธรรมนั่นตามพระพุทธองค์เนาะพี่น้องเนาะ เกิดภพใดชาติใดตราบใดที่ยังบ่ถึงซึ่งพระนิพพาน คำว่าทุกข์ยากลำบาก ขออย่าให้ได้พบพ้อสิ่งหนึ่งประการใดที่ปรารถนาดีแล้วบ่ผิดต่อศีลต่อธรรมบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง บ่เบียดเบียนต่อบุคคลอื่น สัตว์อื่น ขอจงสำเร็จสำเร็จสุผู้สุคนเด้อพี่น้องขอให้สมหวังทุกประการเทอญพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ